บางทีเป็นกำๆและท่านก็ได้ส่งรูปยาที่ท่านทานอยู่เดือนหนึ่งนี่นะคะ วันหนึ่งเป็น 20-30 เม็ดอะค่ะเพราะมีก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเที่ยงก่อนอาหารก่อนนอนแล้วก็ หลังด้วยทานทั้งก่อนทั้งหลังเนี่ยค่ะคือมันเยอะมากแล้วสารเคมีมันเข้าไปสะสมในร่างกายเนี่ยค่ะมันถามว่า มันไม่มีคือมันไม่ดีขึ้นแล้วพอหลังจากนั้นนะคะพอทานสมุนไพรของเราไปได้นะคะ จากวันนั้นจนล่าสุดถึง เมื่อวันที่1 กันยาที่ผ่านมาท่านไปตรวจเนาะท่านไปตรวจสุขภาพประจำปีท่านไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไขมัน ความดันก่อนทานนะคะอยู่ที่270เมื่อวันที่1 กันยายนท่านไปตรวจ ผลเหลืออยู่ที่130ทุกคนดูสิมันว้าวไหมสุดยอดเลยค่ะท่านทานต่อเนื่องกันมา11 เดือนนะคะไม่ใช่ว่านั้นคือหนูนาจะต้องนั้นตลอดว่าต้องต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะมีอาการอะไรยังไงต้องทนนะคะเพื่อร่างกายเราจะคอยให้กำลังใจตลอดหนูนาจะให้กำลังใจท่านตลอดค่ะจากความดันก่อนทาน270ผลไปตรวจออกมาเมื่อวันที่1 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเหลืออยู่ที่130นะคะส่วนน้ำตาลนะคะก่อนทานนะคะน้ำตาลค่ะน้ำตาลก่อนทานอยู่ที่168หลังจากที่ทานชาสมุนไพรของเราไปแล้ว ผลออกมาเหลืออยู่ที่112ดูสิคะทุกคนผลลัพธ์นี่มันสุดยอดมากเลยคุณหมอนะคะยังตกใจเลยค่ะคุณหมอตะลึงเลยอะคือที่ผ่านมานะคะไปตรวจรอบปีจะไปตรวจสุขภาพใช่ไหมคะทุกปีที่ไปตรวจสุขภาพนะคะ มันไม่ขึ้นแล้วมันก็ไม่ลงแบบอยู่แบบนั้นนะคะกี่ปีก็แบบนั้นแต่พอหลังจากที่ได้ทานสมุนไพรของเราไปแล้วติดต่อกันระยะเวลา11 เดือนค่ะทุกคน11 เดือนนะคะ ร่างกายทุกอย่างแข็งแรงขึ้นดีขึ้นคุณหมอไม่แน่ใจค่ะคุณหมอยังไม่แน่ใจตอนนี้คุณหมอยังตะลึงอยู่เลยนะคะบอกกับท่านว่าเนี่ยคืออาทิตย์หน้านี้นะคะอาทิตย์ที่จะถึงนี่นะคะนัดให้ท่านไปตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์นี่แหละค่ะเห็นไหมขนาดคุณหมอยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าท่านเป็นแบบเยอะขนาดนี้กี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมแต่ทำไม มาปีนี้ทำไมมันลดลงเยอะทุกอย่างอ่ะมันคือท่านเองก็คือท่านเชื่อใจแหละเพราะท่านเป็นคนทานเนาะท่านจะรู้ด้วยตัวของท่านเองว่าดีหรือไม่ดีแต่ท่านก็ยังไม่ทันได้บอกคุณหมอนะคะว่าท่านทานสมุนไพรของเราเพราะกลัวคุณหมอจะสั่งห้ามนะคะแต่ ยาที่คุณหมอให้มา อย่างยานอนหลับอย่างเงี้ย ช่วงแรกนะคะที่ท่าน ได้ชาไปหนูนาบอกว่าเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า สมุนไพรนี่ดีจริงไหมลองดูไหมคะลองไม่ต้องทานยานอนหลับดูท่านก็ลองทำตามนะคะผลลัพธ์ช่วงแรกยังไม่ทันได้ถึงเดือนอาการที่ท่านเป็นอยู่หลังจากคนที่นอนไม่หลับก็ดีขึ้นอันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้แต่ช่วงแรกเลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ2 เดือนก็ต่อมลูกหมากดีขึ้น พอหลังจากนั้นมาไปตรวจล่าสุด ทุกอย่างมันดีขึ้นมันว้าวท่านก็ฝากขอบคุณครูพี่พรบอสพี่อูมาด้วยนะคะว่ามีโอกาสท่านกราบขอบคุณจากหัวใจที่ให้ชีวิตใหม่ท่านอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะคะท่านจะไปกราบขอบคุณครูพี่พรบอสพี่อูถึงบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ด้วยตัวของท่านเองเลยค่ะวันนี้หนูนาเป็นตัวแทนของท่านท่านฝากมาบอกให้หนูนานำเคสของท่านออกมาแบ่งปันพี่น้องออกมาแบ่งปันใครที่มีเคสแบบนี้ใครที่มีโรคที่เหมือนกับว่ามีเคสเหมือนกับว่าเป็นเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดหัวใจความดันไขมันอะไรอย่างเงี้ยต่อมลูกหมากนี่ค่ะท่านบอกว่ายังไงอะคือ โอเคให้น้องเนี่ยพูดไปได้เลยส่งต่อไปได้เลยคือผลลัพธ์เกิดจากตัวพี่เขาจริงๆอ๋ออีกหนึ่งค่ะทุกคนค่ะอีกหนึ่งอย่างที่มัน Amazing มากกว่านั้นนะคะอันนี้นะคะ Amazing สุดๆค่ะ อันนี้นะคะคือท่านบอกว่าอันนี้มันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะหัวใจสำคัญของคุณผู้ชายทั้งหลายแหล่เลยนะคะอันนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะท่านบอกว่าอันนี้ไม่พูดได้ไม่เป็นไรเนาะท่านบอกว่า เมื่อก่อนนะคะก่อนที่ท่านจะทานนะคะด้วยความที่ท่านมีโรคประจำตัวหลายอย่างแล้วก็เป็นต่อมลูกหมากด้วยเนาะท่านเป็นต่อมลูกหมากด้วยแล้วน้องชายของท่านนะคะทุกคนค่ะน้องชายของท่านนอนหลับทับสิทธิ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยท่านไม่มีความรู้สึกตรงนั้นมานานมากแล้วท่านไม่เคยมีความรู้สึกตรงนั้นมานานมากแล้วเพราะว่าหนึ่งจะต่อมลูกหมากเกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจอีกคือกินยาอะไรสะสมไปในร่างกายแล้วด้วยที่อายุก็มากแล้วด้วย62 ปีนะคะ พอหลังจากทานสมุนไพรของเราเข้าไปอันนี้คือสิ่งที่ได้รับผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันมากกว่าที่ท่านได้คิดไว้ท่านบอกว่าโอ้แบบเหมือนกับว่าให้ชีวิตท่านใหม่อีกครั้งหนึ่ง น้องชายของท่านนะคะเมื่อก่อนนี่นะคะท่านบอกว่าขนาดยืนฉี่นี่นะคะยังเคยฉี่ราดกางเกงเลยค่ะทุกคนขาท่านบอกว่าอันนี้คือพูดเรื่องจริงใช่ค่ะนอนหลับทับสิทธิ์อันนี้คือท่านบอกว่าคือส่งต่อไปเลยให้น้องเนี่ยพูดส่งต่อไปเลยคือสิ่งที่พี่พูดเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง ไอเราก็ไม่รู้นะคะไอเราก็คือหนูนานะไม่รู้หรอกแต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรให้พูดออกไปเลยให้พูดออกไป